Hagao Sanaroi กลับมาแล้วครับ ขอโทษที่หายไปนาน และวันนี้จะพามาพบกับ Yuumi The Magician Cat แมวเวทมนต์สุดมหัศจรรย์ ซึ่งตำแหน่งของน้องนะครับก็คือ support เป็นประเภท mage support เรามาเริ่มที่สกิลของน้องก่อนเลยครับ passive ยูมิจะฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อโจมตีปกติหรือใช้สกิลใส่แชมเปี้ยน และสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมที่ไปเกาะติดอยู่ได้ภายใน 4 วินาที สกิล Q ยิงกระสุนเวทมนต์เป็นเส้นตรง สร้าง damage และ slow ศัตรู หากเกาะติดอยู่กับเพื่อนจะสามารถควบคุมทิศทางได้และมีผลมากขึ้น สกิล W น้องจะไปเกาะติดอยู่กับเพื่อนทำให้ยูมิไม่สามารถถูกโจมตีได้แต่ยกเว้นกับป้อมนะ และการให้โล่กับ heal จะได้รับมากขึ้นหากเพื่อนมีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้น สกิล E มอบโล่และเพิ่มความเร็วการโจมตี และเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนของเราพร้อมฟื้นฟู mana ให้กับตัวยูมิเองด้วย สกิล ulti ปล่อยคลื่นเวทมนต์สร้างความเสียหายเวทและ slow ศัตรูและ heal เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะ หากเกาะติดอยู่กับเพื่อนจะสามารถควบคุมทิศทางได้ จบไปแล้วนะครับสำหรับด้านสกิลของยูมิเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เนื้อเรื่องของน้องกันยูมิเคยเป็นแมวเวทมนต์จากแบนเดอร์ซิตี้น้องเคยเป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจของนอรา นักเวทสาวชาวยอร์เดนเมื่อนายสาวหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ยูมิก็กลายมาเป็นผู้ดูแลตำราเบิกทางที่มีชีวิตจิตใจของนอรา และออกเดินทางตามหานางผ่านประตูมิติที่อยู่ในหน้ากระดาษของตำราเล่มนั้น ด้วยการที่มีนิสัยโหยหาความรัก ยูมิจึงผูกมิตรหาเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยกัน และปกป้องพวกเขาด้วยโล่แสงคุ้มภัยและความมุ่งมั่นอันแรงกล้า ทั้งที่เจ้าตำราพยายามดึงยูมิให้แน่วแน่กับภารกิจครั้งนี้โดยไม่วอกแวก แต่ยูมิมักเผลอเคลิ้มไปกับสิ่งเย้ายวนทางโลก อย่างการงีบและปลาอยู่บ่อยครั้ง ทว่าสุดท้ายก็กลับมาจดจ่อกับภารกิจตามหาเพื่อนรักที่หายไปได้ทุกคราจบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆของยูมิตัวละครต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ